เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Dishonored นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกมนี้กันนะครับผมนะ ซึ่งผมจะไม่แปลเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะเล่นเป็นเก็บเกมเป็นแบบ gameplay อย่างเดียวนะครับผมนะ ซึ่งผมจะตั้ง challenge ให้ตัวเองนะครับว่า ผมจะทำแบบไม่ฆ่าใครเลยนะครับ ผมจะช่วยทุกคนนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ แน่นอนว่ามี continue แล้วก็เกม Punch นะครับ เพราะว่าผมเล่นจบไปแล้วเกมนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ ซึ่งผมจะมา new game นะครับ ผมจะไม่ new game พันนะ ผมจะ new game อย่างเดียว โอ้โห แล้วแล้วแล้วดูช่องเชฟน้องช่องเชฟ <laughs> ช่องช่องช่อง save เออ ดูช่อง save ผมนะ มีสามช่องเลย ซึ่งผมจะทับเอ่อ save สองไปแล้วกัน ซึ่งผมจะเล่นตัวละครโควอกนะครับ ผมคิดมาแล้วว่าผมจะเล่นโควอก เอมิลี่เอาไว้ทีหลัง ซึ่งผมพูดไปแล้วว่า challenge ที่ผมจะตั้งให้สำหรับเอ่อแมตช์นี้นะครับก็ ผมจะไม่ฆ่าใครเลยนะครับ ช่วยทุกคนไม่ว่า เอ็น พี ซี หรือบอสนะครับผมจะช่วยทุกคนนะครับ โดยใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าโควอกนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของนางเอกนั่นเองนะ เป็นพ่อของเอมิลี่นะครับ เอาละเราเมื่อเรามาเรื่องระดับกัน อืม ขอ hard ก็พอนะครับผม ผมไม่ได้เล่นนานละ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานผมยอมรับ ตั้งแต่ตั้งแต่ผม เอ่อ อัดคลิปที่เป็นไฮไลท์อ่ะ ตั้งแต่ผมเล่นไฮไลท์อ่ะ อ่า เมื่อกี้เขาถามว่าจะเข้า tutorial หรือเปล่า เราไม่ครับ ไม่ต้อง tutorial เราใช้ความจำเดิมก็พอนะผมนะ แต่อย่ากดคลิกซ้ายก็พอไอ้สัตว์ โอเค cut ไป <laughs> เราไม่แปลเราแปลไม่ได้ เออ เราอ่านได้แต่แปลไม่ได้ อันนี้ควรให้ดูไหมวะอืม อันนี้ผมจะ cut เหมือนกันนะ cutscene ผม cut ไปเลย อ่า เอ่อ ผมบอกไปแล้วว่าผมจะเน้น gameplay นะครับ ผมไม่เน้นเนื้อเรื่อง เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ดูเกม cast เกมนี้ไปแล้วนะ เขาน่าจะได้เนื้อเรื่องกันหมดแล้วล่ะนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมนะ ผม
I will cast you in cold marble.
ผมจะเอา gameplay อย่างเดียวนะครับ ไปแล้วเอมิลี่ no โอ้โอ้โห โดนผลัก
Corvo Attano,
กระเด็นเลย โดนผู้หญิงผลักกระเด็นล้ม
how handsome you are for a man of your age.
ให้ ตายเลย
And how long had you hidden the mark of the outsider?
อ้าวลืมไป skip skip <laughs> ลืมลืมลืม
My father lost it all, sent me to the city watch once.
ลืมลืม skip อีก เออ skip อีก skip อีก
What? What happened? Alexei. The throne room. Emily.
เอา แล้ว
Nothing I can do alone. I need to get out of here.
เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ผมเล่นแบบปิด ที่ผมเล่นปิดแบบอันนี้หมดเลยเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมไปเปิดก่อนแป๊บหนึ่ง
How long's it going to take, Captain Ramsey?
โอเคเรียบร้อย โอเค
Hold your horses, Corporal.
ตอนผมเล่นอันเดิมนะ ผม
Ramsey knows what he's doing.
ผมน่าจะปิดอันนี้ไว้
The world he's
ยู ไอ อ่ะผมน่าจะปิด ยู ไอ เกมไว้ เก็บเอกสารไว้ เผื่อเป็นเนื้อเรื่องต่อนะครับ
Rightful Empress take the throne.
โอเค
The Ramseys are going to be back in fashion in Dun.
อันนี้ล็อกไว้
These bastards are working with Ramsey and the Duke of Serkonos.
ล็อกไว้อยู่ เอ่อโอเค <laughs> ผมลืมไปแล้วอ่ะกดออกกดตัว F ให้ตายเถอะเมื่อกี้ไปกดเอ่อ E S E S
Dunwall always has a way of turning sour, just as soon as you get comfortable.
E S C ต้องหันไปมองเลยนะแม่งไงโอเค
Delilah took away the mark of the outsider.
มีมีอะไรบ้างเก็บไม่หมด
No more sorcery.
ตอนเนี้ย คือผมเลืมไปหมดแล้วไงเล่นมานานมาก
Lord Protector, I can't believe Ramsey's a traitor.
โอเคเก็บ โหไม้บางทีไม้ก็บังจอแล้วเนี่ย
Uh,
โอเคยับไป
is Lady Emily
Is Emily is Emily is Lady Emily alright โอเค Lady Emily ลีลี่อย่างนั้นเลยทำให้เสียงหลงให้ตายแต่อ่าอ่ามีสองนายซึ่งเราจะไม่ฆ่านะครับ เนี่ยสักวันผมจะเผลอคลิกซ้าย <laughs> เออหลับไปพี่ เอ เห็นผมที่ผมเล่นตัวละครเอ่อโควอล์กนะครับ ผมไม่อยากให้ตัวละครโควอล์กฆ่าใครไปมากกว่านี้นะ <laughs> ซึ่ง ชอบเล่นตัวละครหลักไงเออเอเวอรี่ก็เป็นตัวละครหลักเหมือนกัน ผมจำได้ว่าเขาจะเดินลงมานะไม่ไม่สนละเดินมาเองดีกว่า ว่าจะจะกระโดดทิ่มหัวซะหน่อย ไปไหนวะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนาน เสียงอยู่ข้างขวา ไม่ใช่ข้างขวานี่ข้างซ้ายตายเลย ไหนซ้ายไหนขวาวะ แล้วแล้วแล้ว เงียบเงียบเข้าไว้ อืมแครี่ไหม
Disloyal dogs.
อืม ไอทหารหมา มึงนอนหลับตรงนี้ไปเลย Royal Dog นะ หลับไปเลยไม่ต้องตื่น อย่าตื่นขึ้นมา เดี๋ยวพวกแกจะเจอกับความพินาศ
With the throne room blocked off, we should have the time we need.
มาละ
Just stay here and stall anyone who comes by.
เฮ้ยเจ้า
I'll be back when I've searched the royal chambers,
เฮ้ยเจ้า อ่า
assuming I don't accidentally lock myself in this damn safe room.
โห สัญลักษณ์ทำไมมันดูใหญ่ยังวะ
We'll cover for you if anyone from the Duke's party returns.
ไอ้จริงผมอยากเข้าไปนะอัน ผมเล่นระดับยากไง ไม่กล้าเสี่ยง
Yes, natural order is reasserting itself.
เฮ้ยกราฟิกสวยขึ้นนะ
The Ramsays once hosted the king and queen of Morley. Did you know that?
สมัยนั้นนี้ ผม
I spent my childhood playing with
สมัยผมเล่นลงไฮไลท์อันนั้นเป็นการ์ดจอเดิมนะครับอันนี้การ์ดจอใหม่ไง
boys, tree
And very soon you'll be back at the top, Captain.
อันนี้ผมจับปรับสุดเลยนะ โอ้ภาพอย่างสวยอ่ะ อ่า อันนี้
Ramsey's family fell from the aristocracy, and apparently the man holds a grudge.
เขาเรียกว่าอุปกรณ์ พร้อมสลับอัดเกม
How it's anyone else's fault, that's beyond me. But one way or another, Ramsey is too dangerous to be left in play.
ไปดิ เดิน ไป มองอะไรอะ เดินไป มันมีทหารสองนายผมไม่กล้าโดดลงมา เดี๋ยวไปเออนั่นแหละอีกคนอยู่ไหนวะ ต้องโดนเหยียบหัวซะหน่อยละอืมขอตันหน้าเลย <laughs> มานี่เลย ใส่แว่นใส่แว่นให้ไวมีทหารสองนายอยู่ข้าง หลัง
Nothing will stop me from bringing you home, Emily.
เฮ้ย มันไม่เห็นเหรอวะ เฮ้ยมันไม่เห็นวะ นี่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 ทหารทหารสองนายไม่รู้ไปแล้ว เออ ตาดีซะด้วยหมอนี่หลับตรงนี้ไปก่อนนะครับผมไปจัดการกับทหารสองนายนั่นก่อน นะ อืมนะมันเห็นอีกแล้วมันเห็นอีกแล้ว มันเห็นอีกแล้ว อันนั้นนั่นเออนั่นแหละเดินหายหัวหลังไป อืมอีกคนอยู่ตรงนั้นโอเคเราเดิน เข้าไปในเงานี้ เราเนียนอยู่ มันไม่เห็นหรอก
Senseless killing.
เออ มานี่เลย เร็ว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 อืมมันไม่เห็นไม่เห็น อืมเนียนอยู่เนียนอยู่ เฮ้ยเพื่อนหาย
Request for... Uh,
เออ
oh, wait.
เออ
Someone was here a second ago.
เฮ้ยมันเห็นแล้ว
This won't
อี ขอตันหน้าหนึ่งทีไอ้เออ เหยียบนี่
Murdered for nothing more than their loyalty to Emily. Ruthless.
มาเป็นไง
They'll pay for this, but I need to regroup, away from Dunwall.
โอเคต้องไป regroup กับ เพื่อนญาติแสนดีที่ดันบอล โอเค การที่จะช่วยไอ้บอสตัวนี้เขาเรียกว่าบอสไหม เขาเรียกว่าหัวโจทย์ดีกว่ามันไม่เรียกว่าบอสแล้วเนี่ยเกมนี้ มันไม่ใช่ว่าบอสแล้วต้องเรียกว่าหัวโจทย์ดีกว่า เอาไอ้หัวโจทย์นี้ไปเดี๋ยวขอหยิบกินผลไม้แบบ โอเค ต้อง อันนี้นะ น
Anton Sokolov made this lock.
ี่ ต้องเอามันมาล็อกในห้องผิดตาย เออ ไปเลยมึงหลับตรงนี้แหละ ไม่ต้องตื่นขึ้นมา นี่มึงอยากอยู่ห้อง safe room มากนักใช่ไหม
Now you've got what you wanted, Ramsey.
เอ
The Imperial Suite atop Dunwall Tower.
อ
Stay put until this is all set straight, Ramsey.
ได้ในสิ่งที่มึง ต้องการแล้ว เดลลี่
Enjoy the rations and well water, sleeping next to a fortune.
ขอ enjoy นะครับ
The reserves won't help against Delilah, even if I had a way to carry it all out of here.
ผลทุกอย่าง มาอาวุธคู่ใจแล้วก็หน้ากาก
Out into the world once more.
อื มเสียเข้าไป
How many people had forgotten this mask?
อ่าคิดถึงวันวาน เหมือนเดิมของเรา ที่ต้องสวมหน้ากากนี้ไปสังหารผู้คน แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะช่วยเหลือทุกคนไงล่ะ ท่านผู้ชมจะหูแตกไหมเนี่ยนี่ผมเปิดไมค์เต็มเลยนะ เปิดวอลลุ่มไมค์เต็มเลยอะไปละ ขอ enjoy ในห้องปิดตายนะครับ ไปละ <laughs> มันออกไว้ได้มันไม่มีแหวนเออแหวนมันอยู่กับเราไง มันได้แหวนไปมันมันมันจะเอามาเปิดอยู่ในห้องนี้ไง เออแล้วก็ขโมยแหวนไปแล้วก็ขโมยแหวนมาจากมันแล้วก็ เอามันมาขังอยู่ในนี้เพราะว่ามัน อยากอยู่ในห้องนี้
Until I understand this, I have to go into hiding.
มันก็ได้อยู่ละแต่มันออกไม่ ได้
I should make my way to the docks.
<laughs> ตายยังเขียนเลยทีโอ้ย สะอึกบ่อยจริงๆอ่าเก็บเงิน รวยเลยตอนนี้ รวยบ้าเลยเหรียญละบาท เฮ้ยเหรียญละบาทก็มี ค่าว่ะอย่ามองให้ต่ำๆค่านะเว้ย
I've got to get out of Dunwall.
โอเคไป อุ๊ย เล่นเล่นไปก็ลายตา เลยเนี่ยมันรู้สึกแก่ทันทีแล้วแม่ง
Delilah turned Emily to stone. I will find a way to make her flesh again.
โอเคเราเคลื่อนไหวไวไงอ่า สำหรับท่านผู้ชมที่ พอจัดการให้หมอนี่ตันหน้ามันเลย <laughs> ตันหน้าไปหนึ่งที
Traitorous dog.
ทหารหมาอีกแล้ว สำหรับคนที่ไม่ชินกับการมองมุมมองที่หนึ่งแบบรวดเร็วนะ ครับก็
The city is crawling with the Duke's men.
ผมไม่ได้ทำ เตือน
I need to find a ship.
Listen up. I have
ผมไม่ได้ทำเตือน ตอนก่อนต้นคลิปอะดิ
bad news. Ramsey's missing. Corporal Moore checked the royal quarters, and Corvo Attano has apparently fled the tower.
ผมจะหัน กล้องไวนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย
We've got to find him.
คือผมจะหันกล้องไวมากนะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้น
That's it. You got your orders. Spread out and find the fugitive.
เตรียมตัว ให้ดี
We're in this with the Duke of Serkonos sink or swim.
ท่านผู้ชมอาจจะลายตา ได้ นะครับสำหรับ
There's no way to turn back now.
การที่ดูคลิปนี้ผมนะครับ สำหรับใครที่ไม่เป็นไรก็สามารถดูได้นะครับไอ้หมอนี่จะเดินมาวะ เงียบเข้าไปเงียบเงียบเข้าไป เงียบเข้าไป หายแล้ววะ มาแล้ววะ
Kinda dry.
เฮ้ย
Could really go for a whiskey or something.
เฮ้ย
Maybe one of them two-penny drinks.
ผมเล่นระดับ หาดิมัน มันเห็นง่ายไอ้หมอนี่มันมัน เห็นแล้ว
Empress Emily Kaldwin and her
มันเห็นแล้ว
Corvo Attano!
โอ้ไม่เนียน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  มันไม่เนียน ว่ะ
You're scared.
อืม
You're
อืมมันตันหน้ามันหนึ่งทีเฮ้ยถีบไป <laughs> ถีบ เฮ้ยก้อนหินโอ้โหนี่เราโดนก้อนหินแล้วทำไมมันแรงยังเลย อืมแรงไม่งี้ตันหน้ามึงไอ้หมานี่เลย อืมอืมสลบไป
Uh,
เงียบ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 
I hate this wool.
เดี๋ยวนี้มีคน
It itches like mad. Why can't I wear my regular clothes?
ไม่กล้าเปิด สองริ้วแป๊บ นี่มันหันมาพอดีเลย มาละ ไหนละ อ่า อุ้ยเงียบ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 อืม นั่นแหละเด็กดี good boy good dog นะ นี่ เฮ้ยเงินเออสองบาทก็เอาวะ เดี๋ยวนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่ไงระเบิด เราหยิบมาทำไมวะเนื่องจากเราไม่ใช้ระเบิดมันรุนแรงไม่ตายเลย ยิงทีนี้มีชิ้นส่วนระเบิด อ๋อ ไม่ใช่ยิงขว้างทีมีระเบิด นี่มีอะไรไหม โอเค อ๋อเงิน เงินก็จำเป็นว่ะ ขอรบกวนหน่อยครับ อร่อยเปิ้ลอร่อย นี่ไงล่ะ เอาขังไว้ทำไมในกระจกอ่ะ โอ้ ห้าสิบบาท ของดี สิบห้าบาทขอบคุณครับ ลายตาไหมครับท่านผู้ชม ว่าจะ หันมุมกล้องไวไป นะครับ
Attention, Dunwall citizens. As of today, Delilah Kaldwin is our new empress.
ประกาศอะไร เออ
All hail Delilah,
มันมีคนอยู่ตรงนี้
first of her name.
ไอ้ยังชะโงกหน้าดูอีกแล้ว
Corvo Attano is now wanted for treason.
<laughs> ไอ้คอมึงชอบชะโงกหน้าดูทำไมเนี่ยเออ
Any of you found harboring the Royal Protector will be fined and arrested.
มานี่เลย อืม โอ้โหเยอะนะน่ะ มานี่แคลรี่แคลรี่มา
People of Dunwall, stay in your homes.
อื ม
You're advised to stay indoors during this time of unrest.
นี่แหละมึงมานอนตรงนี้แหละ สลบไปซะ นอนไปก่อนนะจ๊ะ เรามีเพื่อนเป็นหนูเกมนี้เรามีเพื่อนเป็นหนูครับ
Citizens of Dunwall,
เราต้องเป็นมิตรกับหนูก็ไว้
listen up. For the sake of your families, turn over all information concerning Emily Kaldwin and Corvo Attano, wanted for murder and treason.
มันเดินไปแล้วโอ้โหว่าจะงัดคอมันหน่อย อะไรวะ หยุดพูดไม่ได้ยินเสียง เอ็น พี ซี
I don't know that ship, but maybe the captain can help.
โอเค ผมจะทำไงดีวะ เราควรเลี่ยงหรือควรเก็บให้หมด <laughs> มันเสี่ยงว่ะ เอ่อมีขวดไหมพอจะมีขวดไหมครับ พอจะมีขวดไหม ไม่มี อ๋อโอ้ยกดผิดให้ตายเถอะกดผิดบ่อยมากเลยไม่ได้เล่นนาน มีกี่คนวะดูก่อน อ่าโอ้จุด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  ไม่เห็นไม่เห็น อืม เฮ้ย Who's there? Who's there? ไม่เห็นหรอกตาฝาดไป นายน่ะ คิดไปเอง อ้าวหายไปไหนวะ ไม่กล้าเสี่ยงเลย ก้อนหินอะไรก็ได้ ขอให้ผมหน่อยสักอัน
Whatever.
อ้าว whatever ซะงั้น เก็บไอ้หมอนี้ก่อนแล้วกัน ไปไหนครับ ตาดีเหรอ หืม ตาดีเหรอ ขอให้หลับฝันดีนะครับ ทำไมแว่นมันชอบไหลลงมาวะ เฮ้ย
Someone there?
เฮ้ยไม่เห็นด้วย
Someone there? I'll search you.
someone there someone there อยู่นั่นแหละ เอาเราควรหลีกเลี่ยงไหมคอม เราควรหลีกเลี่ยงไหม เนี่ยมันแตกแถวแล้วเฮ้ยมันเห็นอีกแล้ว เฮ้ยทำให้มันแตกแถวก็ดีนะเนี่ย ไม่ต้องใช้ขวดแล้ว
Wonder what I'm dealing with.
<gasps>
I wonder who that was.
อะไรวะ เฮ้ยนี่นี่นี่
Did I imagine that? No, I'm sure. It looked like, I don't know, but I saw something.
เราไปก่อนนะครับพี่ อย่าเพิ่งตื่นขึ้นมาขึ้นตั้งนี้ดีกว่า
Swear I saw something.
มีมีเฮ้ย ดูเลยครับพี่ ศพไปนะครับอย่าตื่นขึ้นมาเฮ้ย
You're not fit for that watch uniform.
เฮ้ยนี่มัน ไอพวกมึงไม่ต้อง ดูอะไรครับพี่ อืมเล่นเกมให้อีกต้องขยับเนื้อขยับตัวซะหน่อย อืม
Two coins for that flap?
เฮ้ย เอาวะ
Well, no more, thank
เราเก็บครบตรงนี้ได้ไงอ่ะ
you. Dump anyway.
โดยที่ไม่ alert อ่ะคุณ เฮ้ยยังมีคน
I don't feel safe anymore.
ใครพูด ยังมีคนตรงนี้ครับเราต้องเก็บให้หมดครับ โอ้เดินไปไหน เดินไปไหนแล้ว มึงไปเลย หลับ อืมดีๆไม่เป็นเดินดีๆไม่เป็น ขอตุยท้องซะหน่อย เฮ้ยนั่นอะไรอะ ใช่ไหม โอ้นึกว่าขวดยาเอามีเงินอยู่นี่หว่าเก็บเก็บเก็บ ขอบคุณครับสำหรับเจ็ดบาท อ่า โอเคเดินไปตรงนี้
Shh, we shouldn't be talking about this.
Until later, then.
อ่า
You up for a beer
มี
Sure.
later?
Wouldn't miss that.
ไอ้แหละแว่นชอบมันไหลมันชอบไหลหน้ามัน เดินมาทำไมโอ้โหล็อกคอทหารไปไอ้พวกนี้ก็วิ่งหนีอีก น่ะยังจะเดินมาอีก จะเดินมาอีก อืมกลัวไหมกลัวไหมกลัวป่ะ
Someone, anyone!
someone anyone อะไร โอ้โห เนี่ย ก็บอกแล้วว่าอย่าเดินนำมา ให้ตายแต่ไปละจำได้ว่าตรงนี้มีอีกทหาร มันไม่ได้ยินหรอก ประตูปิดแน่น someone anyone
Oh, man. I hope the ground killer doesn't come back.
Oh man
Nasty business. Killing Ichabod Boyle like that.
นี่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 เฮ้ย
Hmm? Did you hear that?
เฮ้ยอะไรอะได้ยินไหม
Wait here. Just checking something.
โอ้ ไปดูอะไรหน่อย ไปดูอะไรสักหน่อย
Better safe than sorry.
เฮ้ย อะไร อะไร เกิดอะไร ขึ้น
Someone's asking for trouble over there.
อุ้ย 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 ผีหลอก
Give me a second. I'll take a look real quick.
ผีหลอกหรือ เปล่า ไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็น อะไร ไอ้นิดเฮ้ยอะไรหลบไปพี่ อืม ยิงดีไหมเนี่ย
That's it.
ว้าววู้วู้วู้อืม อืม ต่อยหน้าไปหนึ่งที อืม หลับไปนะพี่ อย่าตื่นขึ้นมาอีก โอ้ หลับไปเลย หลับยาวๆ ไม่ต้องตื่นขึ้นมา โอเค ขึ้นไปข้างบนกัน อ่า มีอะไรให้ปล้นไหมครับ
What happened here?
ฮะ What อะไร ใครพูด What happened here เอาว่ะเล่นระดับยาก เลือดผมยังไม่ลดเลย ลดไปแล้วโดนก้อนหินไปหนึ่งดอก
She's made a dog's breakfast of the whole thing. And who's gotta clean it up? Me, of course, as always.
โอ้เจ๊อะไรเนี่ย อะไร เฮ้ย อะไร <laughs> โอ้
Road is blocked by order of the City Watch.
นี่ ไม่ละ challenge กูอีกแล้ว
Locked? What am I supposed to do now?
โอเค กดตัว Z นี่เอง
Not my concern, citizen.
กดตัว Z ตัวเองนี่
I'd advise you to return to your home.
กดตัว Z นี่เองเออกดตัว Z นี่เองนี่เพื่อมองกล้องโอเค
That's it for my shop. The entire month will be ruined.
Trust me, you don't want to be out on the streets right now.
อื ม
Move along.
คิดแผนแป๊บ ควรทำยังไงดีวะ ตรงนั้นก็มี ในนี้ก็มี ตรงนั้นก็มี เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเยอะว่ะ ตรงนี้มีหลายนายนะครับ ซึ่งผมต้องเล่นแบบ safety
Um,
ไม่งั้นเกือบ alert มานี่เลยแครี่มา แบกมาเลย อืม หลับตรงนี้ไปก่อนนะพี่ หัวโผล่ไม่โอเค น่าจะหลบมุมได้อยู่ โอเค เดินไปอีกทางเลย จะเห็นไหมวะ ถ่ายแว่นมันชอบไหลยังวะ ทำไมชอบเอียงตัวดูด้วย <laughs> เขา มาดิเลย
People of Dunwall,
เฮ้ยนั่นมันหันมาพอดี
the fugitive
ไอ้นั่นมันหันมาพอดี ไม่ไง alert ซะแล้ว ไปแล้วกู เห็นแล้วครับ อย่ามายุ่งกับพี่ ไปแล้วไม่ไม่ไม่
Hello?
เฮ้ยมีอีกเหรอ มาดิอืมก็ตั้นหน้าไปหนึ่งที โอเคโอเคหนีแป๊บหนีแป๊บอืม สู้ไม่ได้อย่าสู้ครับ ว้าว มาดิฟันมาดิฟันมาดิไม่ไงมันไม่ฟัน เอาตรงนี้มีอีก อืมหลบไปซะ สลบไป เฮ้ย <laughs> เราไม่สู้เราจุกปึ๊บปึ๊บเราจุกอยู่ว้าว อะไรขี้ขาดอะไร ขี้ขาดอะไรแล้วหืมหืมอ๋ออ๋อ อะไร นี่ ยิงขู่ยิงขู่ก็เรียกว่ายิงขู่ <laughs> ไปแล้วเก็บมีด อุ้ย อ้ออ้ออ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาวู้ วู้วู้วิ่งดิพี่เออให้ตายเถอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเล่งวิ่งวิ่งไล่จับกันเลยฮะตอนนี้เหมือนเล่งวิ่งไล่จับกันเลยตอนนี้อืม อันนี้ก็โยนก้อนหินจังเลย มาดิ เข้ามาใกล้ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกนี้มันฉลาดไอ้พวกนี้มันฉลาดแล้ว ฉลาดเหรอ วู้ไปแล้วอืม เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อะไรเล่า อย่า อย่า บอกว่าอย่าไง เออ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย พูดไปแล้วโอ้ อืมอืมอืมเหลือเองคนเดียวแล้วเหลือเองคนเดียวแล้วมาดิ อะไรเออ อืม อืม อืมยิงขู่ยิงที่อืมเก่งนักเก่งหนาตายเถิด โอ้โหแล้ววิ่งจุกกันตั้งนานตรงนี้แม่งเอ้ย เอาว่ะเป็นไง
Ramsey's been busy.
อยากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย นี่แหละตั้ง challenge ให้ตัวเองมันลำบากนะครับ ยากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยอ่ะแถมไม่มีพลังด้วยตอนนี้ผมใช้พลังไม่ได้ดิอุ๊ย เฮ้ยพวกมันไม่รู้พวกมันไม่รู้ โอเคมันยังไม่รู้ยังไม่รู้ ตรงนี้มีสามนาย ที่ยังไม่รู้เรื่องครับไปแล้ว
It's been hard getting any business done here in Dunwall. Leave it to the Hatter Gang to try to profit from the chaos of this coup.
อ๋อ ชาวบ้าน เฮ้ย มันได้ยินเสียง something อะไร พี่หลบไป หมายถึงสลบไป ไปละ สองนายตรงนี้ครับ อืม เราจะทำยังไงดี จะล็อกคอยังไงดีให้มีสร้างสรรค์ จับโยนลงน้ำดีไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาตาย โอเค ทำให้สลบไปนี่แหละ เออ อืม ไม่มีอะไรเล่นเลยวะ
Think you're being quiet?
นี่ <laughs> รู้แล้วต้องทำไงไอ้ อย่าตกลงไปก็พอพี่ เออลุกขึ้นมาผมให้โอกาสอีกครั้งอืมฝึก parry นี่ไงเราฝึก parry ฝึก parry ฝึก parry เจ็บไหมอะ โอ้ย มัวแต่ดูกล้องนี่อืมเจ็บไหมพี่นี่ อันนี้เขาเรียกว่าการฝึก parry แบบขั้นต้นแบบ ไอ้ เฮ้ย อ้าว อันนี้ผมไม่เกี่ยวเขาเขาลื่นล้มเองครับเขาลื่นล้มเอง ผมไม่เกี่ยวเขาตายเอง นะครับ ผมไม่ได้ทำให้เขาตายนะ ผมแค่ฝึกแพรรี่กับเขาเฉยๆแล้วเขาก็ลื่นล้มลงไปตายเองนะครับ อันนี้ผมไม่เกี่ยว
Came here to warn the Royal Protector. Maybe too late. Now what?
เลดอะไรพี่ผม ไม่ได้มาฉายซะหน่อย
Lord Attano.
<laughs> แค่เล่นกับพวกทหารนิดนึงเอง
Lord Protector, forgive me for saying it.
ไปละ skip เย้ I'm ready ready <laughs> ไว้ก่อนนะโอ้โหนี่ไง ใสสะอาดโอ้โหมันขึ้นว่าเราฆ่าได้ไงเขาลื่นล้มไม่ใช่เหรอ ดูดิ ดู status ที่ alert นะครับผมเป็นสาย alert นะเนี่ย มัน alert ครับแถมอ่าอันนี้ทางทางที่ดีครับอันนี้ทางที่ชั่วอันนี้ stealth ครับ นี่อันนี้ไปทาง alert ซะมากกว่าแต่หากไม่มีใครเห็นเราก็จะขึ้นมาทางนี้อ่า ฆ่าไปหนึ่งคืนโอเค โอเค ไม่เรียกว่าฆ่าดีกว่า เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ โอเค ผ่านไปแล้วกับ challenge อันแรก ยี่สิบห้า นาที สำหรับ save ทุกคน <laughs> ยกเว้นไอ้หนึ่งคนที่มันลื่นล้มเองนะครับผมนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมนะ เขาลื่นล้มเอง โอเค challenge แรกเราผ่านไปแล้วครับ ด่านแรกไม่ใช่ challenge แรก ด่านแรกเราผ่านไปแล้ว เราไปดูกันด่านต่อไปดีกว่า ก็เอาไว้คลิปหน้านะครับผมนะ เพราะว่า ยี่สิบห้า นาทีละนานละ โอเค ครึ่งนาทีก็พอนะครับผมนะ เน็ตไม่แรงนะครับช่วงนี้ <laughs> เน็ตไม่แรงใช้เน็ตซิมนะครับผมนะ อยู่ที่หอ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครใครดูจนจบนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูจนจบนะครับผมนะ โอเค ถ้าหากใครชอบก็กดถูกใจได้นะครับ ถ้าใครอยากเอ่อดูผลงานของผมต่อไปนะครับผมนะ ก็ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับอ๋อโอเค ไว้เจอกัน part หน้านะครับว่าผมจะช่วยทุกคนได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย จริงๆก็มองกล้องไม่ตรงนะเนี่ยไอเราเนี่ย
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.